โอ้พี่น้อง ปฏิบัติการอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอ้า เจ้าของคลิปสวัสดี เอ้า บ้านใดบ้านใด แม่ย่านางเอ้ย หยังหล่นโคก
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กำลังรบกับปันตอไม้กับบันไดกับเปิดกลางไม้ มึงเนี่ยเอาไม้ฟาดปากเจ้าของ
อันกลัวเพิ่นสิเสด็จมาได้พี่น้อง กลัวแล้วสิแล้วเวียกแล้วงานมืดพอดีจ้ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะเวลาที่เหมาะสม ตอนอันตะเว็นตกดินไปแล้วนี่ล่ะ มื้อนี้แดดดีเด้
แดดดีหั้นแล้ว
จอย เงี่ยงอัน เอาเลื่อนออกมาอีกหน่อยนึงจ้ะ อีก เออ มันสิเดิง เอาเดิง เอาเลื่อนออกมาคักๆ ได้บ่ เดี๋ยวแพทคอยจะเอาใหม่ให้ พี่น้อง พี่จอยแล้วสิพาเอาของสูงก่อนเด้อ แล้วเราค่อยสิ
ของสูงที่สุด
เราค่อยสิเอาของต่ำ นี่ของต่ำ นี่ที่เราจมม่นไว้แล้วว่าแย่ <laughs> แล้วว่าจังไดหูบ่ แล้วว่าอัน
ผู้ใดมาเก็บก้อยขี้
<laughs> เฝ้าไว้เด้อ เฝ้าไว้เด้อ แล้วว่าพ่อแม่พี่น้อง นี่ ต้องเก็บเลยได้จ้ะ เพราะว่าบ่ได้ เดี๋ยวเสีย <laughs> นี่ พูนอีกนะคะ บ่มันมีแค่นี้นะคะ พูน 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 อันนั้นน้องหนึ่ง พูน เทิงๆ พูนทั้งหลาย พี่น้องเห็นบ่ พูนน่ะ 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 โอ้โห เต็มอยู่ เป็นก้อนๆ อยู่งามคักเทิงๆ นั่นน่ะ เออ เดี๋ยวเอาใหม่ก่อน เดี๋ยวเอาใหม่ให้พี่จอยก่อนจ้ะ เดี๋ยวเอาใหม่ให้เราก่อน โอ้ย ย่างอ้อมขอนอ้อมหน้าอ้อมแอวก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวอ้อมใหม่ตัวส่งหนักจ้ะพี่จอย เดี๋ยวหาใหม่แบบบ่หนักให้เด้อ พี่น้อง หักดังเปาะบ่นึง เอานี่จ้ะ
ยังหักใหม่
ได้บ่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวย่างอ้อมขอนกันเด้อพี่น้อง นี่จ้า
เผด็จการที่พ่อแม่พี่น้องจ้า
โอ้ย พุ่นน่ะจะแม่นเรางามงาม พี่น้องเห็นบ่ เห็นดอกเห็ดบ่นั่นน่ะ เห็นบ่นั่นน่ะ อยู่ปลายนั่นน่ะ งามคักเนาะจ้ะเนาะ
คันหล่นลงมานี่ก็ซอยกันแล่นฮับจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มันจะมืดแน่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาดีๆ เด้อ นางบ่ได้จับให้ได้ แต่ว่าบันไดคิดว่ามาตรฐานอยู่ เพราะว่าแล้วจมลงดินน่ะไหม
พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย อยากแล่นหับเห็ดเด้อ ปาดดิโท บักโม่บักแตงนะจ๊ะ ถึงบ่จ้ะ
ถึงพอดี
โอ้ย โอ้ย อยากแล่นหับเห็ด โอ้ย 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 พี่น้อง หับบ่ได้ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ต้องหาไม้ยาวกว่านี้บ่พี่จอย เทิงๆ อีกได้อค่ะ
ต้องว่าอย่าง
หรือว่าสิขึ้นไปอีกบ่
ซอยกันฮับจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
จับดีๆ เด้อ เอามืออันกอดอันนั้นไว้นำแน่เด้อ เอามือกอดอันกกไม้เพิ่น แม่ย่านางไว้นำแน่ โอ้ย พี่น้องจะล้นแล้ว ล้นแล้ว อีกนิดเดียวพี่จอย หรือว่าเอาไม้ใหม่บ่ หาไม้ใหม่บ่ ไม้ที่มันบ่หนักปานนี้ไหม ป๊าดโธ่พี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อุ้ย บ่ถืกสน บ่ถืกสน หมวกหล่น <laughs> ถืกแล้ว ถืกแล้ว โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไม้หนักโพด ลงมา ลงมา เดี๋ยว
เปลี่ยนอันเอาทางดิน
บ่ เก็บหมวกพี่จอยขึ้นก่อน เก็บหมวกก่อนเด้อพี่น้องจ๋า เอ้ย เก็บหมวกก่อนจ้า ซ้ำเรากำลังอันนี้ ซ้ำเรากำลังเปลี่ยนแหย่งใหม่ พี่น้องจ้า เบิ่ง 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 อุ้ย งามคักพี่น้อง เป็นพวงๆ อุ้ย หล่นละบ่ อุ้ย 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 หล่น หล่น ไม้ก็หล่นบ่
บ่ บ่ บ่
เอา เดี๋ยว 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 ไปถ่ายพี่จอยก่อน เดี๋ยวค่อยมานำเก็บ นี่จ้ะ
อัน อุ้ย อันดึงทับหน่อย ต้องหาไม้ยาว
ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหาไม้ใหม่ เอาเท่าที่เอาได้หม่องหั้นก่อนละ เดี๋ยวมาเอาไม้ใหม่
อันนี้
เพราะว่า
เอานี่ไหม
เอาได้ เดี๋ยว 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 เอา เก็บเองบ่ เก็บได้บ่ ถือกล่องเก็บได้บ่
โอ้ย บ่ได้
บ่ได้ เอา บ่ อย่าเสี่ยงกันนะ เดี๋ยวเด้อ เอา เดี๋ยวกระตาให้เด้อ
ค่ะ
ฝรั่งก็จะแนมหน่อยนึง บ่แนมหน่อยละ แนมหลาย เอา
ฝรั่งก็ที่ว่า <laughs> นางลิง นางลิงหัวทำมันขึ้นไปทำอะไรอยู่บนต้นไม้
เอาอันพวงใหญ่ๆ น่ะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่
นี่ไงจ้ะ
เอาพวงใหญ่ๆ น่ะแหม
ค่ะ ค่ะ ใจเย็น ใจเย็น
ผู้ทางใต้นี่คันมือแฮง หูว่าพ่อแม่พี่น้อง ผู้ทางใต้นี่พอแฮงแล้ว
บ่อยากอันนั้น บ่อยากงัดอันนั้นกีบอัน
แม่น ย่านกาบไม้เพิ่นออก มันสิ
แม่นปล่อยเพิ่นเป็นเสื้ออีก
เพิ่นสิบ่มี
พ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นจะได้มีหม่องอยู่ อุ้ย เอา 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 อุ้ย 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 เป็นจั่งใดคะความรู้สึก
โอ้ย ฟินมากเลยค่ะ
โอ้ย
ก็อยากนอนกอดคอนี่มืดมืด มืดคืนแบบนี้
โอ้ยเนาะ กำลัง
โอ้ย ฟินคักหลาย บ่แม่นพี่น้อง
อุ๊ย ได้บ่
ได้โอ้ย
โอ้ย
ฟิน เป็นกอเป็นกลุ่มอยู่
โอ้ย โซ่แน่ โซ่แน่
ป๊าด
พี่น้อง พี่น้อง
อีพ่ออีแม่จ้า
พี่น้อง
นะ เป็นกอเป็นกลุ่มอยู่
โยนใส่กระตา โอ้ย
อ่ะ รับไปมา
รับมา มา มา นี่ นี่ ข้างใต้นี่หน่อยนึง เอาบ้านเบิดตัวนั้น
พอจ้ะ
เอาให้หมดเด้อจ้ะ เอาให้เบิด เอาให้เบิด
โอ้ย มีความรู้สึกว่าดีมากๆ เลย
หอมคักว่าติ คือสิกินแซ่บคักเนาะ
ต้นไม้ไปพร้อมพ่อแม่
เทิงๆ อ่ะนะ เป็นปุ่มเป็นพวง เดี๋ยว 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 นี่อีกพวงหนึ่งจ้า นี่ โอ้ย
ไปจะโซ่เลยค่ะคุณ
มา มา ลงมา ลงมา หาไม้ ลงมาหาไม้ นี่ เบิ่งพี่น้องจ๋า
คักหลาย
ถุงมือก็คือจังมีอยู่ คือบ่ใส่คะ
มันบ่คัก
มันบ่คักเพิ่นว่าพี่น้อง เว้ย เป็นอุ่มลุ่มอยู่พี่น้องจ๋า เบิ่ง
อุ้ย เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่
เฮ้ย รอเราใหญ่กว่านี้บ่ได้ดอก ใจสิขาด
บ่ได้ บ่ได้
มันใจสิขาด
ที่รถมันล่องเบิ่งมือเริ่ม 38 ตลบแล้ว
เอ้า โอ้ย แพทมาเบิ่งซุมื้อได้นี่พี่น้องจ๋า
เพิ่นยังย่านเต้น เพิ่นยังย่านตั้งแต่ใหญ่เพิ่นบ่ได้เก็บเห็ดนำ
พุ่นน่ะ อยู่ในงาใหม่อีกเด้อ ในกอใหม่พุ่นน่ะ เห็นบ่
โอ้ย อ่ะ หอมนำกันค่ะ
หอมเนาะพี่จอยเนาะ
หอมเห็ดค่ะ โอ้ คืองามแท้
งามงามงาม ไปกินเห็ดงามนะจ๊ะ นั่นน่ะ เออ น้ำน่าลืม น่าเหลือบนั่นล่ะ เออ
โอ้ย คันว่าอันมาดามเพิ่นพ้อเห็ดงามมัน ดึกดื่นเที่ยงคืนไปได้ก็มาพ่อแม่พี่น้องจ้า ย่านบ่ได้ฟิว เพิ่นก็ดีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปพ้อเห็ดงามหม่องใดก็ไปเก็บพร้อมกันกับเอื้อยว่าซั่น หาบ่ได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า ใจดีใจงามคือมาดามเห็ดเพิ่นหาบ่ได้อีกแล้ว
ฮัดพี่น้อง
อันดึกดื่นเที่ยงคืนแกบ่มีคลิปก็พากันไปไต่ไฟฉาย
ไต่ไฟฉาย
ย่านจอยบ่ได้คลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พุ่น พุ่นอีกเม็ด
แต่แม่นผู้คนอื่นน่ะติ เขาสิสอนจอยว่าล่ะ อ้าว จะเกาะกันไหมล่ะคะ ตัวหนาพุ่นนะ
พุ่นตัวหนา
ไปละ หมูป่าพาดง
ไป ไป บูไป บูไปเก็บ
อุ้ย พุ่นแล้ว
ไฮไฮ <laughs> สอหล่อน้ำเพิ่น
ไฮ
สอหล่อน้ำ <laughs> อยากทำท่าเว้าแสกเขาเจ้าซื่อๆ พี่น้องนั่นพ่อใหญ่ บ่ได้มีหยังดอก หยอกเพิ่น
ไปเลยจ้า ไป
ไฮ สงสัยลูกสาวเรา
งามคักหลาย ไปฟังพุ่นจ้า ไปฟังพุ่น
ไป ไปหาใหม่ หาใหม่ เขาเจ้ามาส่องมึง เขาเจ้าได้ยินเสียงอันแพ้กับพี่จอยเว้าแสก <laughs> เว้าหยอกเขาเจ้าซื่อๆ ดอกจ้ะ สวม <laughs> เพิ่นถามว่าพวกเธอหาหยัง ไห โอ้ย มันตาฮัก
เพิ่นอยากเว้านะ
ไห
ซองอยู่พุ่นนะ
หน่อยๆ นึง คือเป็นตาฮักแท้
ไห
เพิ่นอยากเว้าในห้าง
เพิ่นอยากเว้าในห้าง
หน่อยๆ นึงแนมเพิ่นบ่เห็นพี่น้อง เห็นแต่หมวก เห็นแต่หมวกก็น่ะ
เป็นตาสั่ง เป็นตาเปาะอยู่
เออ
แม่ทักให้เด็กทักให้แม่ ไม่กิ้งได้ล่ะค่ะบัดทีนี้
เดี๋ยวหาใหม่ก่อนเด้อพี่น้อง
จักหน่อยก่อน เอาเงี้ยเข้ามาอีกจักหน่อย
เราหาใหม่อยู่พี่น้อง เพราะว่ามันยังบ่ทันได้แล้ว <coughs> ขอโทษจ้ะ บ่ทันได้แล้วภารกิจเด้พี่น้อง เพราะว่าลำนี่ตายหรือเป็นพี่จอย เป็นมาติ พ่อแม่พี่น้องว่าให้เฮาน่ะ เอาท่อแป๊บ เอาท่อแป๊บมาต่อมาสั่น มันสิเฮ็ดแนวใดพี่จอย <laughs> ท่อแป๊บอยู่นี่แพ้ก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ
มาพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้รอบนี้มาดามเฮ็ดปฏิบัติการจ้ะ เราคันแข้ว เราว่าเราบ่ได้ขึ้น เราคันแข้ว จับดีๆ เด้อค่ะเด้อ ไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนกันขึ้น ขอนบักใหญ่หนึ่งก็อยากเอาขอนนี่ไปไว้หน้าบ้านลำดวนเด้ คือสิโพดสิโพเนาะ พุ่นนะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดยุ่น พุ่นนะปลายใหม่ พุ่นนะจ้ะ เป็นกอเป็นกออยู่พุ่นนะ โอ้ย แง่นมันก็ข้อเข็ดพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวก็พอละมั้ง
ลองเบิ่งซะก่อน
มันไอ้สอง เอาสองแง่งเลยวะ
เอาขึ้นไปวัดเบิ่งสักก่อน
เออเออ
จังอันนั้นพ่อใหญ่เราย่างลบขึ้นมาอีกแล้วปาเทเนน
แม่นคนเดียวกัน
คนเดียวกัน ย่างสูบยาทวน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 มาปานนั้น <laughs> หันปานมันปานเผาป่าอ้อย <laughs> ว่าใหญ่
บ่ได้พี่จอย มันใหม่มันบ่เลี้ยวเห็นไหม
ไม่มันบ่เลี้ยวติ
เออ มันบ่โค้งไปหาน่ะแหม
Har du det, har du sav derhjemme? <laughs> ถามพ่อใหญ่จะมีเดือยบ่เท่ายังนี้ซื้อแบบไหนคะ
เออดูว่าเขาสิไปเอาตัวนั้นเดี๋ยวเด้อ
คิดพิจารณาซ่อมจักบาทก่อนจ้าพ่อแม่พี่น้องว่าจะเอาแบบใด
คันแน่มากนี่คือเราเตี่ยค่ะ
เตี้ย คือเฮาสิเอาบันไดมาทั้งนี้บ่เซิงทีนบ่เซิงอีกละมันเอายาก มันเอายากเด้อค่ะเด้อ
ไม่ตัวนี้มันบ่อันนี้นะพี่จอยถ้าเบิ่งเด้อ
หรือเฮาสิไปแบกเอาไม้ท่อนใหญ่นั่นมาเฮ้อ
เดี๋ยวเด้อให้แพทย์ลองเทื่อนึงก่อนมันติด
จับดีๆเด้อค่ะเด้อ
เออนี่แหละยานมันโหยเนี่ยมันบ่ลงล็อกเห็นไหม
แม่นอยู่
ว้ายไปถึงเฮ็ดไปแล้วเฮาซะล่ะ
<laughs> เอาเกือบถึก
เฮ็ดทันแต่บ่ได้พี่น้องทันได้เก็บ
บ่ได้อันกอนอันนั้นกอนกอแจ็คพอตบ่ได้เอาอันเก็บอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้อง กำลังพิจารณาซ่อมอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าไปเอามาหรือไปเอาไม้อันไม้ใหญ่มาหรือสิเอาเฮาไปเอาไม้ใหญ่มาอันเดี๋ยวบ่จอยกับมาดามไปแบกไม้ใหญ่มาได้อจ้าเด้อ
เอาไม้ใหญ่นั่นล่ะอันได้บ่คนเดียวหรือต้องจับสองคน ให้ตั้งกล้องบ่ต้องจับสองคนละมั้งพี่จอยไม่มันหนัก
หนักเด้อไม้
เออไม่มันหนักกับพี่น้องจ๋าพูดนะ
ลงแล้ว
ลงบ่เออเอาพูดนะจุด อีกจุดเทิงจุดหนึ่งพี่น้อง
กำลังปั๊มจะเฮ็ดอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้า
เออเห็นนำบ่ล่ะเออเห็นอยู่แพทย์เราต้องให้แพทย์ไปซอยสองคนละมั้งไม่มันหนัก มาว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งกล้อง
ตั้งกล้องเอาบันไดเขาออกก่อนบ่เอาออกก่อนบ่บันไดตัวนี้บ่หนักระวังเด้อพี่จอยระวังนะ
ทาง ต้องเอาต้นไม้เก็บให้
เดี๋ยวเก็บเห็ดออกจากขาก่อน <laughs> มันหังหา มันหังเอายากหนึ่งสองสาม เออ
บ่ต้องเลื่อนสมัยมาใส่นี่ต้องสู้เอาปะ
นี่บ่เลื่อนส่วนมันนี่ เอาเลื่อนอีกหน่อย อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงเออนั่นแหละ ตรงๆเหมือนหนึ่งสองสามสู้
โอ้ย
โอ้ย
สู้
สู้ว้าย
หนึ่งสองสาม
สู้โอ้ย เบิดแล้วเบิดแล้วเหลืออีกอันนึง
หมดแล้ว อะไร
อยู่ทางไหนเนาะ นี่แพทเห็นอยู่แต่ว่า สร้างแล้วถอดแล้วส่งเสาหยามึงหันน่ะมันอยู่หันโอ้ว่าแมน
ควรไปทาง
กิ่งใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาลงทั้งพี่
เอาลงทางไหน
เอาลงทั้งพี่
สิไปถือเห็ดเท่าไหน
เอาลงทั้งหมดเอาลงทั้ง
น้องพี่ ไปถืออีกครับ ต้องเอาออกจากข้าง
เอาจังเอาไปใส่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ แพทไปข้างพุ่น โอ้ยพี่ เรานี่
เขาจังมาเก็บ เดี๋ยวแป้นั่นใหญ่ไม่ออกกันได้จ้าเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เขาริมๆเนาะ
ที่ไหนก็พากันมาเขาไปนิพพานเลย
ว่าแม่นว่า หินเขายกมาแล้วก็แบบ เอากล่องมาเก็บอัน เลิศเลอเพอร์เฟกใจไม่ได้
ไปไปไปจ้าพ่อแม่พี่น้องมาดามแม่จุนสันทั้งบุญที่พาไปหาเก็บเห็ด โอ้ยเหงือดไหล
มาซอยซอย
บอกแล้วว่าอย่าให้เห็น
ซอยซอยแล้วซอยลงมาแล้ว
มาจ้ามา ไปที่นี่พุ่นนะ หายเห็ดเฮาพ่อแม่พี่น้องจ้าไปไปสิพาไปเก็บพุ่นนะ เฮ้ย สู้เอารุ่น
ใหม่สองคนแบก มันหนักเนาะ
นักนัก เห็ดงามขนาด พุ่นนะจ้าอันที่เอ้าตะกร้าตะกะมาตำมันกระตากระตำกล่อง
มือกับอดเอามือกับอดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องจ๋า
เฮ้ยเห็นอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องใส่แว่นตาพร้อม <laughs> เอา มึงแน่นี่จ้ะ
อืม
โอ้ยเห็ดหอมคักมาดามขา
เฮ้ย
เห็ดหอมจ้ะเห็ดหอม พุ่นน่ะจุช่อใหญ่ๆพุ่นน่ะเบิ่งนี่จ้ะ พุ่นน่ะอุ้ยคันเพิ่นได้อันแดวมือไปซ่าวเอาเป็นซ้อมาคือจังอัน
เนาะ คือตัวนั้นเนาะ
คือจังซุ่มนี่นะ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งนี่พี่น้องพี่จอยแล้ว
เบิ่งเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สาวมาเฮ้ย
เบิ่ง งามขนาด
นี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> คันเขียว
ขั้นแขวแล้วเป็นตุลุตะลุแล้วเป็น
มาดามเฮ็ด
<laughs> มึงที่หล่ะมึงแล้วขึ้นมึงแล้วแย่งกันขึ้นแล้วแซมกันขึ้นนะ
จะแม่นเพิ่นหักเพิ่นหอมกันเนาะเนาะ
เออ โหโทษค่ะ
โอ้ย อาจ้ามาพี่ เก็บเอาทั้งพี่
มันไปใส่เบิร์ดพี่จอยไม่ซ้ำนี่
มันบ่มันต้องมีอยู่ล่ะเฮาไปเก็บพันให้หมด
บอก คือว่ามีซ้ำนี่แบกไม้เมื่อยว่าซั่น แบกไม้
เอ้า น้ำก็ได้
อันนี้ไม้หนักว่าซั่นพี่น้องจ๋า
ไม้หนักคักหนักแน่จ้ะ
มันไหลเอาบ่ถึง เพราะว่ามันเอาไม้ต่อขึ้นไปล่ะ ย่านตะของห่วยเนาะ
แม่นอยู่
มันเด้อ
มันก็ต้องได้ไปหาไม้ใหญ่มา
ได้ต้องไปเอาไม้แล้วก็ซอยกันสองคน ซอยกันแบกลงมาได้พอดีจ้ะ
มาแย่เอาปลานั่นไข่มดแดงพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
แต่บ่ได้ใส่ขากันสั่นเด้อ มันติดไปในรถจ้ะ <coughs> พี่จอยมาหับอันแล่นขึ้นรถเลย
<laughs> ใจง่ายพ่อแม่พี่น้อง
เอามา เบิด
จักมันสิหมด จักว่าไหนหมด
เบิดยัง มาเอาลุ่มสกรรมตัวนี้
มาเอาไปลุ่มสกรรมเห็ดกอพุ่น โอ้โอ้ มาพ่อแม่พี่น้องจ้า
พี่น้องเฮ้ย
พ่อแม่พี่น้อง เอา เบิ่ง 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 พวกเจ้าเบิ่ง
เก็บดูมันเป็นยังไง โอ้ย เบิ่ง
เจ้าเอามือรัดทั้งคุณ เจ้าเอามือรัดทั้งคุณ พ่อแม่พี่น้องจ้า
ต้องรัดมันบ่
จ้า ต้องรัดใส่กันพุ่นเด้
สองคนต้อง มันบ่
โอ้ย
งัดมาอีก งัดมาอีก
ว้าย พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง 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 ไปตับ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 อยู่พุ่นน่ะ
ผู้นั้นยังบ่เบิด
โอ้ย ยังบ่หมด ยังบ่หมด
เอาไว้หั่นละเนาะตัวนั้น เบิ่ง
เบิ่ง โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง
ปาด เอาถ่ายรูป ถ่ายรูปเอาเนี่ย
งึดหลาย งามหลายจ้ะ
เอาอีกไหม ช่อหนึ่ง
อีกช่อหนึ่ง
อีกช่อหนึ่งจ้ะ อีกช่อหนึ่ง โอ้ย
มา เข้ามาซอยกัน สองขนางน้อยช่วยกัน มาพ่อแม่พี่น้องจะฟินคัก โอ้โห ข้างในพี่นะ
เดี๋ยวแพทจับอันนี้ไว้เด้อ เดี๋ยวแพทงัดอันนี้ไว้ให้เด้อ
พูดแล้วซอยกันทำมาหากินพ่อแม่พี่น้อง
อดบ่ได้คือเก่าที่เราสิหลุดพี่จอย เพราะว่าเนาะ นั่น เราใจเอา
ว้าย พุ่นน่ะ ว้าย
พี่จอยจะเห็นยังบ่
เห็น เห็น
หน่อยพุ่น ข้างในพุ่นอีก ข้างในพุ่นต้นนั้นน้อยโพด เอา
เดี๋ยวๆ พุ่นเอาไว้ก่อนจ้ะ เอาไว้ก่อน
นี่ นี่ เอาไว้
ว้าย จะสิเบิ่งตั้งได้บ่แม่พี่น้อง
พี่น้อง ปาด งามบ่ต้นนี้ ช่อนี่งาม
งามคักจ้ะ งามคัก งามแน่ งามอีหลี งามโพดโพ
เจ้าเนี่ย
บักโม
มาเบิ่งเด้อ บ่เคยเห็นเห็ด
สอนกันอยู่สองคนจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เห็ดบังหน้าพี่จอย
บ่เห็นหน้าจอย แต่ว่าเห็นหน้ามาดามเห็ดคักๆ แล้วจ้ะ
พุ่น สุดยอด ใส่ เอาใส่กระตา
เอาขึ้นมาโซ่นำกันดู เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เป็นตับๆ อยู่เนาะพี่จอยเนาะ
เบิ่งจ้า เบิ่ง เบิ่ง
เอาใส่กันดู
พุ่นน่ะ เอ้ย มาชมความงามนำกันพ่อแม่พี่น้อง ให้ไว้ใหญ่ อันจงไว้ใหญ่กว่านี้บ่ได้จ้ะ
ย่านเสีย
ย่านเสีย
เราอยู่ต่ำมาแล้ว
แต่นี่มาดามเราเศร้าแรงเราแล่นเอาตายว่าเราแล่นมาซ่อมเบิ่งเห็ดเราพ่อแม่พี่น้อง
เรายังอยู่พี่จอยว่าซั่น
เขียนมาบอกจอย มาเอา มาเอายังอยู่พี่จอย
เอาแล้ว
ที่จริงนัดกันมื้ออื่นนั่นล่ะ มื้ออื่นบ่ว่างก็ต้องมามื้อนี้ โอ้ ลื่น
ก็บ่แตกต่างกันปานใดดอก มื้ออื่น
บ่ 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 บ่
ก็สิความใหญ่ก็สิ
แม่นจ้ะ
ใหญ่ขึ้นอีกหน่อยหนึ่งอยู่ดอกเนาะ โอ้ย นี่นะเห็ดมื้อนี้
สะออนพี่น้องคักหลาย จ้า เบิ่งแม่น
งามคักเนาะ
นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
ก็อ่อนซ้อนเนาะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
โพดโพบักโม่บักแตงพุ่นติล่ะ ถ่ายรูปจักบาทเนี่ย เป็นก่อนๆ
งามคัก
หลาย แม่นก่อนเห็ดให้ก่อนหยังคะ
จะก่อนหยังล่ะคะ งามจ้ะ งาม งาม
โพดโพบักโม่บักแตงเนาะ คลิปนี้แพทก็สิฝากไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ จากไปด้วยเห็ดสวยๆ พร้อมคนสวยๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดก็ม่วน หัว มื้อใดก็หัว ซักหัวขวมนำกัน
งามคักหลาย
เฮ้ย ไป
ไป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 
ขอบคุณค่ะ
เป็นไดจ้าพ่อแม่พี่น้อง ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่หวาดบ่ไหว สิมืดสิค่ำสิฝนสิตก พายุสิเข้า ฝนสิแล้งอีหยังก็ตาม หิมะสิตก จอยกับมาดามเฮ็ดกันมาเอาให้ได้จ้ะ
บ่มีมื้อใดว่าสิบ่ได้ต่อย
บ่มีมื้อใดบ่ หัวสั่นหัวค้อนต่อยเห็ด ฝนก็เข้าขุมตาพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่พวกเจ้าสะออนบ่นี่จ้า สะออนบ่นี่ เป็นตับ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 อยู่นี่
เอาเข้าจุ่มเข้ากันเนี่ย ปาด จุ่มจุ่มเข้าหากันดู เออ ปาด เห็ดบ่นี่ ฮึ
ว้าย โพดโพบักโม่บักแตง
โอ้
โอ้ย เศร้า ออกมาจากโทรศัพท์พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว เศร้ามือออกมาจากกล้องจ้ะ
นี่
มาจกเอานี่ พวกเจ้าเอาไปแกงเลยนี่ ไปแกงรถนี่ แกงเลี้ยงกันทั้งอำเภอรถเนี่ย
ซาวมา ซาว
ซาวมา ซาวมา จกเอา จกเอา
โอ้ย
มือใครยาวซาวได้ ซาวเอา จกเอาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง งามอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
งามเนาะ คันเราใหญ่คิดสภาพคือกะกอนั่นที่เฮา
แม่น คือก้อน
เต็มล้นกะต่าแท้ สาม
บาน สาม บานอยู่เทิงปลายไม้พอดีเลย
เนี่ย ถ้าสามอันเนี่ย ถ้าสมมุติบานเต็มที่พี่น้อง ล้นกะต่าหน่วยนี่ ล้นแท้แน่นอน
ล้นแท้เลยแหละ ล้นคักล้นแน่เลยแหละ
นี่ที่เพิ่นบานคักๆ เนาะ นี่ แล้วหล่นลงมาแล้วก็สิซ้ำเนี่ยจักหน่อย มันมีซ้ำนี่อีหลีบ่พี่จอย อ๋อ นี่เด้พุ่มหนึ่ง
<laughs> มันมีซ้ำนี่บ่ อีกพุ่มหนึ่งอยู่ในมือใหญ่อยู่
<laughs> ความรู้สึกคือจังว่าคือกันกับเราแบบอันเฮาต่อยลงมาหลายๆ น่ะแหม
เอ้ย เป็นตับ เป็นตับอยู่จังได๋จังแย่งชิงกันเกิด จะมันงามคักขนาดเนี่ย
เป็นก้อน เป็นกลุ่ม โอ้ย นี่อันรูปจังสีนี่ โอ้ย รูปงามแฮง โอ้ย โพดโพบักโม่
มาจากพ่อแม่พี่น้อง อันแรกก็สิกราบขอบพระคุณมาดามเฮ็ด
จ้า
ผู้งามใจดี ที่เอิ้นเอื้อยมาเก็บเห็ดนำจ้ะ
ค่ะ
ก็แล้วก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุก FC ทุกคนทั่วโลกเด้อจ้าเนาะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้จอยกับมาดามเฮ็ดตลอดมาจ้ะ จอยก็กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็สิฝากลาไปด้วยไอ้ดอกไอ้เห็ดงามๆ เนาะจ้าเนาะ สวยๆ งามๆ อ่อนๆ เบิ่งแน่นี่
เต็มจอนะจ๊ะ
เต็มจอเต็มฝ่ามือเลย
เต็มฝ่ามือเต็มจอ
สวยอะไรจะเลิศเลอเพอร์เฟกต์ขนาดนี้ คนพามาเก็บก็งาม เห็ดก็งาม
คนเก็บก็งาม เห็ดก็งามเว้ย
เนาะจ้าเนาะ
พู้นนะเพิ่น
ไม่พูดนะ
บ่มีไผหย่อง หย่องกันสองคน
หย่องกันสองคนเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องบ่เป็นหยังจ้ะ รับได้บ่แล้ว <laughs> ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ โอ้ย โพดโพ บักโม่บักแตง